มาเถิดเหวยพี่น้องไทยข้า มามะมาเดินสู่ฝันวันฟ้าใส มาร่วมมือร่วมแรง และร่วมใจ เชิญพี่น้องผองไทยไปด้วยกัน มารักชาติสืบสานสมานสมัคร น้อมใจพักร่วมแรงอย่างแข็งขัน กอบความดีเทิดไทยองค์ราชัน คงมีวันพลิกฟื้นตื่นผวัง เหนือเหน็บหนาวกลางน้ำหลากใต้ทุกเข็น แสนลำเค็ญอีสานแล้ง แบ่งความหวัง รวมใจไทย ร่วมเกี่ยวก้อยร้อยพลัง ศพสิ่งหวังมั่นคงไว้ในปณิธาน
ขอฝันใฝ่ ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุ่งโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิต เป็นผุยผง จะยอมตายไม่ให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลัง องค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่คว น ไม่เร่รวนภาวะพวังคิดกังขา ไม่เครืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาเธอสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หันมุ่ง ไม้พดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจพลัน โลกมนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเธอของไทย ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟันผองภัย ด้วยใจทนง จะแน่วแน่ แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิต เป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เรรวนพวาพวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หันมุ่ง ไม้พดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจกลั้น โลกมนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย
ขอบคุณค่ะสำหรับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเยาวชน โรงเรียนเทศบาล 5 วัดหัวป้อมนอกนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครสงขลา
ค่ะ ค่ะ
อำนวยการแสดงโดยท่านนายกพีระตันติเสรณีนะคะแล้วก็ฝึกซ้อมการแสดงนะคะ
ค่ะ
โดยท่านอาจารย์วิวัฒน์เชื้อแหลม และอาจารย์สุริพรสงประกอบนะคะ
ค่ะ
พร้อมด้วยคณะอาจารย์
ค่ะ
ซึ่งก็เป็น การแสดงที่ให้ความรู้สึกที่ประทับใจนะคะความรักชาติ นะคะ
ใช่เพราะว่ายิ่งเหตุการณ์อย่างนี้นะคะ
ความสามัคคี
ต้องการความสามัคคีเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นการปลุกใจ โดยอีกวิธีหนึ่งนะคะ ของชาวเทศบาลนครสงขลา
ก็เป็นการแสดงออก ถ่ายทอดจาก
ใช่ค่ะ
ลูกๆของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครสงขลาของเรานี่เองนะครับ
ค่ะ
ชุดนี้นะครับถ้าใครได้ชมตอนซึ่งอาจจะย่อลงมานิดเพราะจำกัดด้วยสถานที่ก็ดีนะครับถ้าใครได้ไปชมตอนเปิดกีฬาท้องถิ่นสามัคคีเกมนะครับจะเต็มรูปแบบและใช้ดนตรีสดทั้งหมดในการบรรเลงวันนั้นนะครับก็น้องๆก็วันนั้นก็เกือบ100ชีวิต
ค่ะ เต็มรูปแบบ ค่ะ
นะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นที่ประทับใจของท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เสียงปรบมือกันกราวเลยทีเดียวนะคะแต่วันนี้ก็ยังสามารถแสดงได้ดีนะคะ
ค่ะ
แม้แต่ว่า
พื้นที่จะ
ขาดดนตรีไปนิดนึง
ค่ะพื้นที่จะเล็กไปนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคมากนักนะคะก็เป็นความสามารถของเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการแสดงนะคะนอกเหนือจากอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
<laughs> ไม่กระหึ่ม ค่ะ ค่ะ
เชิงวิชาการหรือเรื่องของกีฬานะคะซึ่ง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครสงขลาทั้ง5โรงเรียน
เทศบาล ค่ะ
นะคะ
ก็น้องๆของเราก็มีความสามารถทุกโรงเรียนเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นแนวเดียวกันหมดเลย <laughs> นะคะ
ค่ะ
เนื่องจากแนวนโยบายการบริหารนะคะ ซึ่งนำทีมโดยท่านนายกพีระตันติเสรณีนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ช่วงนี้นะครับเรา ให้เข้าบรรยากาศ สบายๆอีกสักช่วงหนึ่งนะครับจะได้ชมแจ๊สจากม.ราชภัฏสงขลาอีกสักช่วง
ค่ะ